Tech on Time กลับมาพบกับ Tech on Time ครับ ตรงเวลาตรงประเด็นกับทุกเรื่องราวบนโลกเทคโนโลยี ความคึกคักของงาน ไอ เอฟ เอ สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นงานใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีในฝั่งยุโรปนะครับ เป็นเรื่องราวที่เน้นส่วนของ Smart Watch โดยเฉพาะดีไซน์ใหม่ๆ ที่ดูเป็นนาฬิกามากขึ้น ถ้าสังเกตดูก่อนหน้านี้นะครับ นาฬิกาข้อมืออัจฉริยะส่วนใหญ่ที่เปิดตัวในตลาดนั้น จะมีรูปทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นเพราะว่าข้อจำกัดเรื่องหน้าจอแสดงผล อย่างเช่น Galaxy Gear หรือ Gear ทู จาก Samsung แต่ในช่วงปลายปีนี้เราจะเห็น Smart Watch ในแบบหน้าจอทรงกลม หรือทรงโค้งมากขึ้น เพื่อให้ผู้สวมใส่รู้สึกเป็นธรรมชาติมากกว่าเดิม อย่างเช่นนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะจากค่าย ASUS ที่แม้จะเป็นทรงเหลี่ยม แต่ก็จะดูโค้งมนคล้ายนาฬิกาทั่วไป ของ Samsung เองนั้นก็มีการจดสิทธิบัตรนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะทรงโค้งไว้เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกัน อืมน่าสนใจนะครับ แต่ว่าที่ดูเป็นรูปเป็นร่างและมีคนติดตามมีการออกข่าวมากที่สุด ตกเป็นของ Moto สามหกศูนย์ ครับ ซึ่งก็มีกำหนดเปิดตัวไปเป็นอย่างทางการนะครับ วันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา Moto สามร้อยหกสิบ หรือ Moto สามหกศูนย์ นั้นถือว่าเป็น Smart Watch เรือนแรกนะครับ ที่เผยโฉมในแบบทรงกลม ใช้หน้าจอเป็นกระจกกันรอย Gorilla Glass สาม มีระบบสั่นเพื่อแจ้งเตือน และยังสั่งงานด้วยเสียง สามารถวัดชีพจรและจำนวนก้าวเดินได้ ตัวเครื่องจะเป็นสแตนเลสและจะใช้สายหนังจาก Horween แถมนะครับ กันน้ำได้ หนึ่ง เมตร นาน สามสิบ นาที และยังมาพร้อมกับแท่นชาร์จแบบไร้สาย โดยราคาตั้งอยู่ที่ราวประมาณ แปดพัน บาท แน่นอนครับว่าเป็นสำหรับชาว Android เท่านั้น เพราะว่าถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ไฮไลท์ของ Android Wear จาก Google คู่แข่งรายอื่นๆ ก็เตรียมตัวกันมาอย่างเต็มที่เช่นกัน เรียกว่าเป็นความคึกคักสำหรับ gadget เทรนด์ใหม่ ที่ทุกรายนั้นต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อวางจำหน่ายในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปลายปี เรื่องของยอดขายของ Smart Watch นั้นก็ไม่น่าจะแรงสักเท่าไหร่ ก็ลองมาไตร่ตรองและคิดดูกันเองครับว่า Smart Watch หรือนาฬิกาอัจฉริยะแบบนี้ ราคาระหว่าง หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนั้นจะคุ้มค่าหรือไม่ แล้วกลับมากระตุ้นหัวใจเทคโนโลยีกับผมได้ใหม่กับ Tech on Time ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อีซูซุดีแม็กซ์ซุปเปอร์ไดไลท์
ใครก็ซื้อได้
ซื้อง่าย
นิดเดียว ดาวนิดเดียว
ผ่อนนิดเดียว
ดอกเบี้ยนิดเดียว
ไฟแนนซ์พิเศษพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งวันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้อีซูซุดีแม็กซ์ซุปเปอร์ไดไลท์
Tech on Time.